โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคำถามจากน้องๆถามมาทางหลังไมค์นะครับว่าเขารู้สึกว่าเขาจับบอลเต็มมือนะครับ แล้วเขายิงได้ดีไม่เกร็งนะครับ แต่ว่ามีคนบอกว่าเวลาชู้ตเนี่ยให้ชู้ตด้วยปลายนิ้วนะครับ ผมก็เลยจะมา อธิบายแล้วกันนะครับ ว่าปลายนิ้วของน้องเนี่ยมันคือยังไงนะครับ ถ้ามีคนบอกน้องนะครับ ว่าชู้ตด้วยปลายนิ้วนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าคนคนนั้นคือใครนะครับ ใช่โค้ชหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ลองคิดดูนะครับ ว่าควรจะเชื่อเขาดีไหมนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เชื่อที่พี่บอกด้วยนะครับ ให้ลองเอาไปทำดูนะครับ ว่ามัน ใช่ไหมนะครับ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย ๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ น้องบอกว่าชู้ตด้วยปลายนิ้วนะครับ ปลายนิ้วคืออะไรนะครับ ตรงนี้คือปลายนะครับ ถ้าเราจับบอลด้วยปลายนิ้วมันจะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วมันจะยิงได้ไหมนะครับ มันจะยิงยังไงนะครับ เวลาเราจับบอลเราจับอย่างนี้เหรอ นะครับ เราไม่ได้จับอย่างนี้ถูกไหม ถ้าเราถ้าเราจับถ้าเราบอกว่าเรายิงบอลด้วยปลายนิ้วนะครับ ปลายนิ้ว นะครับอ่ะถ้าน้องเป็นคนที่นิ้วไม่แข็งแรงเนี่ย ยังไงน้องก็ยิงไม่ได้นะครับอ่ะลองดูถ้าใช้ปลายนิ้วอย่างเดียวนะ ดูนะดูนะ ถ้าน้องนิ้วไม่แข็งพอ ทำไง นี่เหรอ เพราะฉะนั้นนะครับไอ สิ่งที่น้องเข้าใจเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของปลายนิ้วนะครับ การจับเต็มมือนะครับ จับเต็มมือถูกแล้วนะครับ แต่ว่าต้องมีพื้นที่ เหลือนะครับ มีร่องเห็นไหมเห็นเห็นในนี้ไหม อ่าดูนะครับ ต้องมีต้องมีร่องนะครับ มีพื้นที่นะครับแล้วจับเนี่ย เวลาเราชู้เนี่ยเราใช้โคน เราใช้โคนนิ้วนะครับ โคนของนิ้วนะครับ จับไปที่บอลใช่ไหมครับ พอมันโดนถึงโคนเนี่ยมันจะคุมบอลได้ง่ายนะครับ ถ้าเราใช้ปลายนิ้วเนี่ยเราคุมบอลไม่ได้เลยเห็นป่ะมันจะแกว่ง แต่ถ้าเราใช้โคนนิ้วเนี่ยเห็นไหม มันยัง control ได้เพราะเรามีนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยคอยคุมมันอยู่นะครับ และที่บอกว่าปลายนิ้วคืออะไรปลายนิ้วมันเอาไว้ใช้ตอนที่เราบอลมันหลุดออกจากมือเราเนี่ยเห็นไหมครับ ปลายนิ้วเนี่ย มันคือการ follow through ออกไปนะครับ การใช้ปลายนิ้วคือการ follow through ออกไปนะครับบอลเราจับอยู่เต็มมือนะครับ เต็มมือแต่ไม่แต่ต้องมีร่องนะ ต้องมีพื้นที่ข้างล่างนะครับ ตรงอุ้งมือเนี่ยต้องมีพื้นที่ ไม่ใช่จับไปเต็มแบบนี้นะครับ ไม่ใช่จับเต็มแบบนี้ ถ้าจับเต็มแบบนี้ไม่มีพื้นที่เลยนะครับ มันก็จะมันก็จะแกว่งเห็นไหมครับ มันก็จะแกว่งอีกแล้ว เพราะเรา ไม่มีร่อง พอมันพอเราเริ่มกางออกมานิดนึงมันจะมีร่องให้เราคุมบอลได้นะครับ พอเราชูตนะครับ จังหวะที่เรายก เราสะบัดเห็นไหมครับ นี่แหละครับคือปลายนิ้ว ปลายนิ้วมันจะออกตอนสุดท้าย สัมผัสสุดท้ายที่เราออกบอลนะครับ นั่นคือการชูตด้วยปลายนิ้วที่ในความเข้าใจที่เราควรจะเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าจับบอลด้วยปลายนิ้วนะครับ จับบอลด้วยโคนนะครับ โคนนิ้วนะครับ ใช้อุ้งมือนะครับ แล้วยกสะบัดชูด้วยชูต follow through ด้วยปลายนิ้วนะครับ ลองดู
ตัดเอง
โอเคนะครับใช้ปลายนิ้วนะครับอย่าลืมนะครับปลายนิ้วคือสัมผัสสุดท้ายนะครับโคนนิ้วเท่านั้นที่เราจะใช้ในการ control บอลนะครับเพราะฉะนั้นการชู้ตนะครับ ชู้ตที่เรารู้สึกดีจับบอลง่ายไม่เกร็งแบบนั้นดีแล้วนะครับถูกต้องแล้วนะครับเอาเท่าที่เราทำได้นะครับคือเราชู้ตแล้วเราถนัดนะครับเราจะชู้ตแบกเราจะชู้ตยังไงก็ได้นะครับขอให้เรายิงแม่นนะครับผลลัพธ์มันอยู่ที่บอลลงห่วงนะครับไม่ได้อยู่ที่ท่าสวยนะครับ ถ้าคุณท่าสวยนะครับคุณโคตร ไอ เอส โอ เลยได้ ไอ เอส โอ มากเหมือนเคอรี่เลย แต่แม่งยิงไม่ลงสักลูกนะครับกับอีกคนนึงแบบ โยนยังไงก็ลงอ่ะท่าไม่สวยอ่ะแต่โยนยังไงก็ลงอ่ะใครน่ากลัวกว่ากันนะครับลองใช้สมองคิดดูครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
คัดคัด <laughs>
พอแล้วแต่ก็ตัดเอง
Okay.